กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ กัดกระชากเลยนะครับ
And so I lost more than I had ever won. And honestly, I ended up with none.
สวัสดีครับ ผม pop on earth นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาตกปลาช่อนกับปลาชะโดเหมือนเดิมนะครับ หมายที่เรามาในวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดอ่างทองนะครับ เป็นหมายที่เขาลอกคลอง แล้วก็จะส่งน้ำเข้านา มันจะเป็นคลองสั้นๆเล็กๆแล้วก็อาจจะมีเป็นท้ายคลองเป็นกลางคลองเป็นคลองที่หมุนรอบ คลองนี้จะอยู่ตรงข้ามกับห้วยจระเข้นะครับ เป็นคลองที่ชาวบ้านเขาลอกขึ้นเพื่อจะดูดน้ำเข้านาเป็นคลองหมายธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวพอผมเปิดคลิปเสร็จเดี๋ยวผมจะแพนให้ดูหมายรอบๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไง แต่ทางมันค่อนข้างที่จะรกมากนะครับ ผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหยื่อที่เราใช้กันเลยนะครับ นี่นะครับเหยื่อที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นกบเล็กนะครับ ครับกบเล็กนี่ผมซื้อแถวตลาดไทยมาตัวละ5 บาทนะครับ วิธีการเกี่ยวก็เกี่ยวเหมือนกับกบใหญ่เลยนะครับนี่ครับ ผมก็จะเกี่ยว ปากทะลุตา แล้วก็ยกขาข้างหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่นะครับ วันนี้ผมจะพาตีทั้งผิวน้ำแล้วก็ตีทั้งใต้ผิวน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหยื่อที่เราตีได้ผิวน้ำกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวเบ็ดนี่ผมใช้ 3O นะครับ ผม สลิงผมใช้80 ปอนด์ลูกหมุนผมใช้เบอร์ 1นะครับ นี่นะครับ ผมจะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับ ตีได้ทั้งปลาช่อนและปลาชะโดนะครับ แต่ชะโดตัวไม่ใหญ่มากก็เอาขึ้นได้อยู่ครับถ้าตัวใหญ่มากก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ นี่นะครับ ส่วน เดี๋ยวนี้เป็นการเกี่ยวแบบ ตีใต้น้ำนะครับ ตีผิวดินใต้น้ำนะครับ ผมจะใส่ตะกั่วเม็ดหนึ่งถ่วงไว้ ตัวเบ็ดก็เป็น 3O เหมือนกันนะครับ กบก็ไซส์เล็กนะครับ ผมเพราะว่าตีผิวน้ำเนี่ยผมจะเน้นพวกปลาช่อนนะครับ นี่นะครับ ผม นี่นะครับ เกี่ยวนี่ครับ วิธีการเกี่ยวก็คือเกี่ยวปากทะลุตาเหมือนกันนะครับ แต่เราไม่ต้องยกขานะครับ ปล่อยขาเขาลอยลอยเลยนะครับ ผมนี่นะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ผม อันนี้คือตีใต้ดินผิวน้ำส่วนอันนี้ตีคือตีผิวน้ำด้านบนนะครับ ครับ ผมเดี๋ยวเรามาตีกันเลยนะครับ ผม หมายค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนจุดตีผมจะเปลี่ยนจุดตั้งกล้องเพื่อนๆจะได้เห็นกันใกล้ๆด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปไปให้จบด้วยนะครับ แล้วเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้กี่แต้มนะครับ ถ้าได้แต้มแล้วจะได้ไซส์ขนาดไหนนะครับผมโอเคครับ ไปแล้วนะครับโอ้โหไปแล้ว ไปแล้วนะครับ โอ้โหไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะครับกัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปรับเลยนะครับ อยู่ไหม ไม่อยู่นะครับ ตัดตุ้มเลยนะครับตัดแล้วกระโดดน้ำขึ้นมาเลยนะครับ โอ้โห เสียดายนะครับ ไม่อยู่ ทำไมนะครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาตีผิวน้ำเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับตอนแรกผมเปิดกล้องไว้แต่ผมลืมไปดูว่ากล้องมันติดหรือไม่ติดนะครับมีปรากฏว่ามีกัดผิวน้ำมาตัวหนึ่งแล้วผมก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับเสียดายนะครับที่กล้องจับตอนที่ปลากินไม่เห็นนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ตัวเบ็ดเรา สองตะขอนะครับเนี่ยยังติดอยู่ในปากอยู่เลยครับเนี่ยส่วนเหยื่อที่เราใช้ก็ใช้เป็นกบนะครับ นี่ครับกบเราโดนขย้ำไส้แตกเลยนะครับ นี่ครับกินไปเป็นขาเลยครับผมเกี่ยวเบ็ด2ตัวก็เลยวัดติดนะครับ เสียดายนะครับช็อตที่กินนี้ไม่เห็นนะครับพอดีผมเปิดกล้องแล้วแต่ผมไปดูลืมไปดูว่ากล้องมันติดหรือไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงนี้ผมเตรียมมาตีทั้งสองอย่างคือตีทั้งผิวน้ำตีทั้งใต้น้ำแต่ผิวน้ำได้มาตัวหนึ่งก็เมื่อกี้มีใต้น้ำมีกัดไปตัวหนึ่งแต่กระโดดขึ้นมาคายเบ็ดคายนะครับเดี๋ยวเรามาตีกันใหม่นะครับอันนี้ผมจะพาเดินตีลอกคลองไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวนี้มันเป็นท้ายคลองแล้วมันจะมีคลองไหลไปทางนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินตีไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นเหยื่อผิวน้ำเป็นเหยื่อใต้น้ำนะครับมีกัดไปไม้หนึ่งนะครับแต่กระโดดมาคายเบ็ดก่อนนะครับผม กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับกัดกระชากเลยนะครับ กัดโหดมากนะครับตัวนี้กัดแรงเลยนะครับ กล้องน่าจะจับเห็นอยู่นะครับแต่น่าจะคายครับ หรือเอากบเราไปกินแล้วไม่รู้ โอ้ยไม่กลับมาซ้ำเหยื่อนะครับ เสียดายนะครับ เอาตามมาอีกโอ้ยตามมาถึงฝั่งเลย เอาไหมเอาไหมนี่แหละครับยังอยู่ครับมาตีกันใหม่นะครับ เอาแล้วนะครับ กล้องน่าจะจับเห็นอยู่นะครับ สายออกแล้วนะครับ สายออกแล้วนะครับใจเย็นครับใจเย็นครับค่อยๆส่งนะครับ ใจเย็นนะครับ กินย้อนเข้ามาแล้วครับกินย้อนเข้ามาแล้วนะครับ กินย้อนเข้ามานะครับ นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่แล้วนะครับตัวนี้อยู่แล้วนะครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ สายสวยอยู่นะครับ สายสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องลากขึ้นนะครับ อยู่แล้วนะครับตัวนี้ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ ผมไม่เอาได้ไหมเนี่ย ยังอยู่นะครับ ติดกอหญ้านะครับเดี๋ยวผมต้องอ้อมไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวกล้องน่าจะจับเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวผมอ้อมไปทางนู้น จะลงไปเอาเลยดีวะ สายนี่มันเป็นสายเล็กผมไม่กล้ายกนะครับ น่าจะติดแล้ว เดี๋ยวลงเอาเลยดีครับ จะเอาขึ้นมาได้นะครับทางมันลาดนะครับ โอ้ ตอนแรกนึกว่าปลาช่อนนะครับไม่ใช่ปลาช่อนนะครับ ครับ เป็นชะโดนะครับผม เดี๋ยวชั่ง gripper ให้ดูครับว่าตัวนี้หนักเท่าไหร่นะครับ กว่าจะเอาขึ้นมาได้นะครับ ตัวนี้ทุลักทุเลเพราะทางมันชันลงไปเลยนะครับ ตัวที่สองเราก็มาแล้วครับ ตัวที่สองเป็นปลาชะโดนะครับ ตัวแรกเราเป็นปลาช่อน แต่ผมไม่ได้เปิดกล้องตีกบผิวน้ำ แล้วตัวนี้ก็เป็นตีกบผิวน้ำแต่ใช้เบ็ดตัวเล็กกะว่าเป็นปลาช่อนนะครับ แต่กลับกลายเป็นชะโดเดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันนะครับ 4.9 ลาเบลก็ประมาณ2โล6 2โล7นะครับ สายสวยอยู่นะครับตัวนี้ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปกันให้จบด้วยนะครับ แล้วเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่ากับการตีกบผิวน้ำและใต้น้ำของเรา จะได้แต้มเพิ่มไหมแล้วจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับผมโอเคครับผม ตัดแล้วนะครับตัดแล้วนะครับไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับตัดแล้วนะครับ ค่อยๆส่งนะครับ สายยังออกอยู่นะครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ เอาเลยนะครับ อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม อุ้ยไม่อยู่โอ้โหไม่อยู่นะครับตัวนี้ วัดกระโดดเลยนะครับ โอ้โหเสียดายที่นึกว่าอยู่แล้วมันเข้าไปพันกับหญ้าด้วยครับดิ้นตึ๊ดๆเลยนะ นี่ครับสนับเราเปิดแล้วด้วยครับ โอ้เสียดายนะครับ เสียดายครับเสียดายไม่รู้ว่ากล้องจับตอนที่กัดเห็นหรือเปล่านะครับ สนับเปิดแล้วด้วย น่าอยู่มากเลย อะไรครับเดี๋ยวเรามาตีใหม่ครับ ครับผมนี่ก็เป็นหมายที่เราได้มาตีเหยื่อวันนี้นะครับมันก็จะเป็นคลอง รอบไปถึงตรงนู้นเลยครับแล้วก็มีคลองต่อไปอีกนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคันนานะครับ เป็นคันนาขั้นที่ชาวบ้านเขาดูดน้ำเข้านาเป็นคลองลอกแล้วก็ต่อมาจากคลองใหญ่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองนะครับยาวไปถึงนู้นเลยนะครับ ยาวแล้วก็จะมียาวไปถึงนู่นอีกนะครับจุดแรกที่ผมตีคือผมตีจากจุดทางนู้นนะครับแล้วก็เดินอ้อมมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะเดินตีไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปกันให้จบด้วยนะครับ แล้วเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าผมจะได้แต้มไหมผมจะรอดแห้วไหมถ้าได้นี่จะได้ตัวขนาดไหนนะครับ ผม นี่แหละครับ ผมแผนให้ดูเขาแผนให้ดูหมายคร่าวๆนะครับ โอเคครับผม เราก็มาสรุปปลารวมของวันนี้กันนะครับ ผม วันนี้มีกัดผมไปประมาณ 6-7 ไม้นะครับ เราได้ตัวมาแค่2ไม้นะครับ มีกัดไม้แรกที่ว่าเป็นปลาช่อนเสียดายนะครับ ที่ผมไปเปิดกล้องแล้วกล้องมันไม่ติดนะครับ เลยไม่ได้มีช็อตตอนดึงปลาช่อนให้ดูนะครับ จากนั้นผมก็เลยได้เดินตามมาเรื่อยๆเดินไล่มาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงจุดนี้ครับเป็นจุดปลายเรียกว่าจุดปลายคลองทั้งสองด้านแล้วก็ไปได้ชะโดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ 5.8 ลาเบลก็ประมาณ2โล6 2โล7นะครับผมนี่นะครับ2แต้มของเราสวยๆนะครับ ผมตัวสวยๆนะครับปลาช่อนตัวนี้ก็ 1.9 ลาเบลก็ประมาณ 8-9 ขีดนะครับ เกือบโลนะครับผมนี่นะครับ2แต้มนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่า EP หน้าผมจะพาไปตกปลาช่อนกับปลาชะโดที่ไหน และใช้เหยื่ออะไรนะครับผมเจอกัน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ
Give it to me like.